สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง สละชีวิตเพื่อฟังธรรม สุขโข พุทธทา นะ มุต ปัปปาโท การบังเกิดขึ้น ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเหตุนำสุขมาให้ สุขา สัทธ มัตมนุ เทศนา การแสดงธรรมของสัตบุรุษ เป็นเหตุนำสุขมาให้ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ไปตามกาลเวลา เหมือนดอกไม้ แต่เดิมเราเคยเห็นเป็นต้นเล็กๆไม่นานก็เจริญเติบโต แตกใบ แผ่กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกผล ให้ความสดชื่นแก่ทุกชีวิต แต่ไม่นาน ดอกไม้ที่ดูสวยงามนั้น ก็เหี่ยว แห้งร่วงโรยไปตามกาลเวลา สังขารร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ความแก่ความเจ็บความตาย ได้คืบคลานเข้ามาหาเราทุกขณะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกอนุวินาที โดยที่ตัวเราเอง ก็สังเกตไม่ออก เมื่อเวลาผ่านไป10 ปี 20 ปี 60 ปี จึงรู้ว่าเราแก่ลง ทุกๆที เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่องกันไปสู่ความเสื่อมสลาย ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ควรใช้เวลาวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวัน ด้วยการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวให้ได้ เราจะได้ ถึงความสุขที่แท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน ทุตกนิกายธรรมบทว่า สุขโข พุทธทา นะมุต ปัปปาโท การบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นเหตุนำสุขมาให้ สุขา สัทธัตถมุตมเทศนา การแสดงธรรมของสัตบุรุษ เป็นเหตุนำสุขมาให้ พวกเราทั้งหลายที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มาอยู่ในยุคสมัยของพระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรือง ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระบรมศาสดา ซึ่งสอนให้เราละชั่ว ทำแต่ความดี และก็ทำให้ใจผ่องใส ให้บ้านเมือง ของเรา จึงเกิดความสงบร่มเย็น ด้วยกระแสแห่งธรรม ในบางครั้ง เราก็ไม่ได้ตระหนักถึงความเป็นผู้โชคดีของเราว่า ที่เราได้รับความสุขกายสบายใจ มีปัญหาร้ายแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ก็เพราะเราได้ปลูกฝังศีลธรรมอันดีงาม มาตั้งแต่เล็กจนโต เราจึงมีความรักความเมตตา ต่อกันมากกว่าที่จะทำลายล้างกัน บ้านเมืองจึงสงบสุข ดังนั้นสังคมจะสงบสุขได้ ต้องอาศัยธรรมะนี่แหละ เพราะธรรมะค้ำจุนโลก ให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ มีอานุภาพที่ไม่มีประมาณ เมื่อพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เกิดขึ้น จึงเปรียบเหมือนรุ่งอรุณ ที่เกิดสันติภาพแห่งโลกได้บังเกิดขึ้น จะยังใจของมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อิ่มเอิบเบิกบาน มีความสุขกับรสแห่งธรรม แม้นพระพุทธองค์จะทรงพระชนชีพอยู่ หรือว่าดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม หากได้มีโอกาสฟังธรรมของพระพุทธองค์เพียงไม่กี่บท แล้วพิจารณาตรองตามด้วยปัญญา จากนั้น ก็นำมาปฏิบัติให้ถูกวิธี เราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐ ที่ทำให้ปิดประตูอบายได้ และก็จะยก ขึ้นสู่สวรรค์และนิพพานได้ ในยามที่โลกไร้ซึ่งอมฤตธรรมของพระพุทธศาสนานั้น แม้นเพียงปรารถนาจะฟังธรรมสักข้อหนึ่งก็แสนยาก บางทีถึงกับต้องเดิมพันกันด้วยชีวิต มีเรื่องเล่าอยู่ว่าในอดีตกาล เมื่อครั้ง ศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงอันตรธานหายไปไม่นาน พระเจ้าโสนคสักราช ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ด้วยทศพิธราชธรรม บำเพ็ญกุศลเป็นประจำสม่ำเสมอ ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประสบนิกร ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขเรื่อยมา คืนวันหนึ่ง พระองค์ดำริว่า เราได้ทำบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล ก็ทำอย่างดี การงาน ราชกิจทั้งปวง ก็ไม่บกพร่อง แต่ไม่เคย ได้มีโอกาสฟังธรรมจากนักปราชญ์บัณฑิตเลย เราควรหาโอกาสฟังธรรมของผู้รู้บ้าง เพราะธรรมเป็นที่พึ่งที่ประเสริฐที่สูงสุด การอยู่ครองราชสมบัติโดยปราศจากธรรมะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ธรรมดาท้องฟ้า ที่ปราศจากดวงอาทิตย์ มีรัศมีรุ่งโรจน์ ย่อมไม่งามฉันใด การครองราชสมบัติโดยปราศจากธรรมะ ก็ย่อมไม่งามฉันนั้น ยามราตรีที่ปราศจากดวงจันทร์แจ่มกระจ่าง ย่อมไม่งามฉันใด การอยู่ครองราชสมบัติ โดยปราศจากธรรมย่อมไม่งามฉันนั้น เมื่อดำริเช่นนี้แล้วรุ่งขึ้นพระองค์ก็ตรัสถามเหล่าอมาตย์ข้าราชบริพารว่า มีใครรู้ ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บ้าง ทรงถามทุกๆคน ทั้งในและนอกพระราชวัง ก็ไม่มีใคร ที่สามารถทรงจำพุทธพจน์ได้เลย พระราชา จึงประกาศว่า ถ้าใครสามารถแสดงธรรม ให้พระองค์ฟัง เพียงแม้บทเดียวได้ ก็ประทานทรัพย์สินเงินทองให้มากมาย เป็นเครื่องตอบแทน ถึงขนาดว่า จะยอมให้ครองราชสมบัติแทนพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่มีใครสามารถจะทำได้ ในที่สุดพระองค์จึงตัดสินพระทัย ที่จะแสวงหาโมกขธรรมด้วยพระองค์เอง จึงสละราชสมบัติแล้วออกผนวชเป็นฤาษี อยู่ในป่าตามลำพัง ด้วยอำนาจความตั้งใจจริงที่จะแสวงหาธรรม ถึงกับยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งราชสมบัติ หรือกระทั่งชีวิต จึงบันดาลให้ทิพยอาสน์ของท้าวสักกะเทวราช เกิดอาการร้อนขึ้นมาทันที ท้าวสักกะจึงได้แปลงกายเป็นยักษ์ มาปรากฏกายอยู่ต่อหน้าพระฤาษี เพื่อจะให้ท่านตกใจ พระฤาษีเห็นยักษ์มายืนขวางอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวหรือครั่นคร้าม เพราะท่านเองก็เคยเป็นพระราชามีฤทธิเดชมาก่อน ไม่มีใคร ที่จะสามารถทำร้ายท่านได้ ทรงคิดไปว่ายักษ์ตนนี้มีอายุยืนนาน คงพอจะรู้จักธรรมบ้าง จึงถามว่า ท่านเคยได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้ามาบ้างไหม ยักษ์ตอบว่า เราเคยได้ยินมาบ้าง เหมือนกันว่ารสแห่งธรรมเลิศกว่ารสทั้งปวง ถ้าท่านอยากฟัง แล้วก็ ต้องมีสิ่งตอบแทน พระฤาษีจึงตอบว่า ถ้าเรายังดำรงอยู่ในราชสมบัติ เราจะบูชาธรรมท่านด้วยทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทองเป็นอันมาก และจะยกราชสมบัติทั้งหมด พร้อมทั้งเศวตฉัตรให้ท่าน แต่บัดนี้ เราเป็นนักบวชเหลือแต่เพียงร่างกาย และผ้าคลุมกายนี้เท่านั้น เรามีชีวิตเลือดเนื้อเป็นสมบัติ ถ้าหากท่านปรารถนาจะบูชาธรรม ด้วยชีวิตนี่แหละ ขอท่านจงแสดงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่เราเถิด เมื่อยักษ์ได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็กล่าวว่า ข้าพเจ้ากำลังหิว เมื่อได้กินเนื้อและเลือดอิ่มหนำแล้ว จึงจะสามารถแสดงธรรมให้ท่านฟังได้ ฝ่ายพระฤาษีก็แย้งขึ้นว่า เมื่อท่านกินเราแล้ว เราจะฟังธรรมจากท่านได้อย่างไร ยักษ์ใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง แล้วบอกว่า ดีแล้ววิธีที่จะทำให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือ ท่านจงขึ้นไปบนยอดเขา ที่มีหน้าผาสูงชัน แล้วเราจะยืนอยู่ข้างล่าง ขณะที่ท่านกำลังสละชีวิตกระโดดลงมานั้น เราก็จะกล่าวธรรมให้ท่านฟัง ท่านจะได้ฟังธรรมสมปรารถนา และเราก็จะได้กินท่านเป็นอาหารด้วย พระโพธิสัตว์ดำริว่า ชีวิตที่เกิดมานี้ไม่เร็วหรือช้า สักวันหนึ่งก็ต้องตาย หากเราได้สละชีวิต เพื่อแลกกับธรรมะการสละชีวิตของเรานี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เรา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อใคร่ครวญเช่นนี้แล้ว ก็บังเกิดความปิติโสมนัสขึ้นว่าในใจว่า เรากำลังจะได้ฟังธรรมที่หาได้ยากยิ่งแล้ว จึงตะโกนบอกยักษ์ไปว่า เพื่อนเอ๋ย ท่านมีคุณแก่เรามาก จงยืนรอรับร่างกายของเราอยู่ข้างล่างเถิด จากนั้นพระองค์ทรงให้สัมภาษณ์สัญญาณแก่ยักษ์แล้วกระโดดลงมาจากยอดภูเขา พร้อมกับหลับตาตั้งใจฟังธรรมกลางอากาศ ฝ่ายยักษ์เห็นความตั้งใจเด็ดเดี่ยวของพระฤาษีชนิดที่ไม่เคยเห็นใครทำอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต ก็พลันบังเกิดความปลื้มปิติในการบูชาธรรม ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของท่าน จึงกลับร่างเป็นท้าวสักกะ แล้วเหาะขึ้นไปรับท่านว่า ท่านไว้ เชิญอัญเชิญพระองค์ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้บริโภคอาหารอันเป็นทิพย์ แล้วจึงแสดงธรรมเกี่ยวกับความไม่เที่ยงให้ฟังว่า อนิจจังวัฏสังขารา อุปาทวะธัมมิโย อุปวะจุติตวา นิรุชชนิรุตินังติเตสัง วุสโม สุโข ซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดและความเสื่อมเป็นไปเป็นธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป การไปสงบสังขารเหล่านั้นได้ย่อมเป็นสุข พระฤาษีได้ฟังธรรมแล้ว ก็เกิดความปิติโสมนัสขนลุกชูชัน เปรียบเสมือนบุคคลที่เดินทางไกลในทะเลทราย หิวกระหายน้ำมานาน และมาพบแหล่งกลางทะเลทราย ได้ดื่มน้ำเย็นชุ่มฉ่ำทั้งกายและใจ ทำให้มีเรี่ยวแรงในการเดินทางไกลต่อไป ท่านนึกปิติภาคภูมิใจในตนเองว่า สมแล้วที่อุตส่าห์สละราชสมบัติ และแม้กระทั่งชีวิตเพื่อให้ได้ฟังพระสัทธรรม คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระธรรมนี้ จะช่วยดับทุกข์ได้แท้จริง ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษา ผู้ประพฤติธรรม และเป็นประทีปส่องทางชีวิต ในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ ให้ไปถึงที่หมายโดยไม่ได้โดยปลอดภัย คำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์นี้ แม้ประกอบด้วยถ้อยคำเพียงไม่กี่บท แต่ก็เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ายิ่งนัก เพราะโลกในบางยุคบางสมัย ที่เรียกว่าสุญญกัป จะหาผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรม ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แม้เพียงบทเดียวก็ไม่มี ซึ่งแตกต่างกับโลกยุคปัจจุบันของเรามาก พวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีลาภ อันประเสริฐ ที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา เราได้ยินได้ฟังธรรมกันเป็นปกติ บ้านเมืองเราก็สะพรั่งพร้อม ไปด้วยพระภิกษุผู้แสดงธรรม เพียงแค่ ปรารถนาจะฟังธรรม ก็หาฟังธรรมได้โดยไม่ยาก แม้ปรารถนาจะตั้งใจปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย เราก็สามารถทำได้ เพราะทางที่จะเข้าถึงพระธรรม ก็มีอยู่ ผู้ชี้บอกหนทางก็มีพร้อม เหลือแต่เพียง เราลงมือปฏิบัติกันอย่างจริงจังเท่านั้น ก็จะเข้าถึงพระธรรมกันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสอันดีนี้เป็นของเราแล้ว เรามีพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีผู้แสดงธรรมก็ควรหาโอกาสฟังธรรม และปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรม กันให้ได้ทุกๆคน จะได้มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน สมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา ดังนั้น ก็ให้ตั้งใจ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง หยุดในหยุดให้ได้กันทุกวัน จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกันทุกๆคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ